คนที่น่าสนใจมากกว่าคนอื่นๆสำหรับคุณเป็นคนแบบไหนอ๋อหุย นี่เหมือนถามสเปคเลยเนาะอ่ะคนรูปแบบหนึ่งอะที่ผมจะแพ้ทางมากๆเลยนะคือคนที่แบบว่ามี ความคิดที่ชัดเจนกับตัวเองอะคนที่เรารู้สึกว่าน่ารักกันแหละเออคนที่จริงใจด้วยเหรอมั้งคนอีโก้น้อยๆแล้วก็แบบเราก็จะรู้สึกนะยิ่งถ้าเกิดอายุน้อยกว่าเราอะแล้วแบบเป็นคนอีโก้ไม่ค่อยมีอีโก้นะเราจะยิ่งแบบประทับใจอะเออ ว่าแบบเฮ้ยทำไมอายุน้อยขนาดนี้ความคิดเขาโตจังเลยอะไรอย่างเงี้ยคนที่มีเงิน เงินเราเฉยๆอะการมีเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสนใจน้อยที่สุดเลยอะก็ไม่ได้บอกว่ามันไม่ไม่ได้สนใจเลยนะแต่ก็คิดว่า มีถ้าเกิดเขาดูแลตัวเองได้เราก็ไม่ได้สนใจว่าเขาจะรวยหรือไม่รวยหรอกถ้าเกิดเขาดูแลตัวเองได้ก็โอเคแล้วอะแค่แบบเขาไม่มาทำเป็นปัญหากับเราก็พออะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีเงินอยู่แล้วด้วยดิก็เลยไม่ได้สนใจว่าจะต้องแบบไปเกาะใครกินนะนึกออกปะ เออแล้วก็ดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ย แล้วก็พอใจกับ ชีวิตตัวเองฐานะการเงินตัวเองแล้วอะไม่ได้แบบต้องการจะแบบเอ้ยต้องการใครมา support เรื่องการเงินอะไรขนาดนั้น เธอมีแต่เรามีเยอะกว่าดิไม่ได้สนใจไงถึงจะมีเยอะกว่าเราก็ไม่ได้ไปเอาอะไรอยู่แล้วก็เลยไม่สนใจว่าเขาจะมีเงินเยอะแค่ไหนอะแล้วงี้เราอะไม่ค่อยชอบคนที่แบบชอบเบ่งอำนาจใส่คนอื่นอะเวลาเจอคนแบบเนี้ยจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เคยเห็นคนที่เขาแบบว่าเขามีเงินแต่ว่าเขาแบบเขาไม่เคยแบบพูดเรื่องนี้ออกมาป่ะแล้วเขาก็ทำตัวแบบเป็นกันเองกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเรารู้สึกเราประทับใจคนแบบนั้นอะไรเงี้ย